Big Bang don't die! Ambulance stop!
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
สวัสดีค่ะ
เป้นะคะ เดี๋ยวเป้อ่าส่งน้าซานกับพี่เล็กลงไปดูแล
ได้ค่ะ
เป้จะขอถ่ายรูปรูปหนึ่งก่อน
ได้ได้เลยได้เลย เดี๋ยวนะตัวเอง ไม่ถอยรถนะ ไม่ถอยรถนะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวลงเพจให้ด้วย โอเคค่ะ
ขอบคุณนะ ลูกละสองร้อยค่ะ ลูกละสองร้อย
ถ้ามีถ้ามีปัญหาอะไรโทรมาเบอร์เป้ทีนึงเดี๋ยวเป้ประสานงาน
ได้ค่ะ ไป พี่เลี้ยงคนใหม่นะจ๊ะพอแล้วนะไม่เอาแล้วนะบ้านใหม่แม่บ้านใหม่ไม่เอาแล้วนะเอาเอาแก๊งนี้นะ ว้าว One, two, three. Oh my God! Oh my God, so salty. น้ำเค็มปี๋เลยอ่ะ This one is safe. I tested before, so มา Let's go, you can go. มันขึ้นยังไงอะทีเนี้ย
It's not far, it's not far. If you enter.
ขึ้นยังไงอ่ะ Don't let me go. ลูคัส you supposed to protect me. วันนี้ฉันจะไม่ยอมแพ้ วันนี้ฉันจะต้องซัดขึ้นไปให้ได้ ฉันจะขึ้นไปให้ได้ ยิ่งกว่าทำเหมืองทองก็มาเที่ยวนี้แหละ Let's go, let's go.
อะโวคาโด
โอเคลูกจับไว้ลูก โอ้โห Brooklyn เล่นทะเล
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เล่นเสร็จหรือยัง Brooklyn บอกว่าเล่นเสร็จแล้ว เล่นเสร็จแล้ว เล่นเสร็จแล้วเหรอลูก เราจะเป็นผู้เสี่ยงตายคนแรก คือเจตสกีกันเลย You protect me, I'm not protecting you. You turn so hard and then you fly.
No, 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 no.
No, no, you away here.
No.
กลัวกลัว No, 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 no ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย บ๊ายบาย
อาจารย์ตัวเอง
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ฉันจะพาเธอลอย ล่อง
มาดาม I'm dying. มาดาม my stomach. I will not come here again. มาดาม I'm dying. เขาให้ร้องกลับบ้านกาน่าไม่ถูกเลย
ทำประกันกันหรือยังครับ แล้วมา บุลังบุลังบุลัง
ตาเอ๋ผู้ใดเอ่ยท่ายเบิงดู
เอ้ย don't die. Big Bang don't die. Ambulance come. Let's go. โอ๊ยทำไมมันยวบเลยล่ะ น้ำหนักหนูเยอะหรอ
น้ำหนักเยอะหรอ
You go bow for the result, oh. Nothing to discuss, oh. Cause I did win by default and without any doubt, oh. I'm a me happy adult, oh. I no go feed the girl, I no go feed the girl insult, oh. I'm a mind that's you the talk, oh. I put my life into my job and I know I'm in trouble. She manipulate my love, oh. Mm, I know holy and I know that devil. Like the Baba Brayo, my ayo, don't cry, oh.
เก็บพระพายได้ตัวหนึ่งเอ้ย เอ้ย เอ้ย ลูคัส ลูคัส no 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 มาดามเหมืองทอง
I did.